สวัสดีครับ
3
สวัสดีแฟนช่องทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่2ของ การมาเยือนของพายุไต้ฝุ่นโนอึลนะครับ ก็ถ้าแฟนช่องติดตามข่าวก็จะเห็นว่าวันนี้นะครับ มีน้ำท่วมหลายพื้นที่นะครับ เพราะว่าฝนตกต่อเนื่องมา2 วันแล้วนะครับ ก็ รู้สึกว่าจะ น้ำท่วมหลายจังหวัดอยู่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เพชรบูรณ์นะครับกำลังจะเดินทางไปที่ วัด
ปัญหา
ผาซ่อนแก้วนะครับ วัดผาซ่อนแก้ววันนี้จะพาแฟนช่องไปดูบรรยากาศวัดผาซ่อนแก้วในช่วงพายุเข้านะครับ อากาศอาจจะขมุกขมัวหน่อยอากาศอาจจะไม่แจ่มนะครับ เดี๋ยวเราลอง แต่ว่า วิวทิวทัศน์สองข้างทางนั้น
ก่อนน่ากลัว
สวยงามมากครับสวยงามมาก สวยงามจริงๆนะครับ นี่นะครับโอ้ทางนี่
ตกถนนลื่นเด้อ
คดโค้งนะครับคดโค้ง แต่ว่าถนนก็ดีนะครับถนนดีถนน4 เลนนะครับฝั่งละ2 เลนกว้างขวางนะครับ แต่ว่า ก็ฝนตกก็อาจจะทำให้ลื่นหน่อยนะครับก็ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาแฟนช่องไปเที่ยวกันดูซิว่าวัดผาซ่อนแก้วนั้น สวยงามขนาดไหนนะครับเห็นแต่ในรูปนะครับ
โอ้เลยก่อนเขาตามกันบ่นี่บ่
แล้วหมอกมันเริ่มลง
บรรยากาศสองข้างทางนั้นสวยงามมากครับ นี่นะครับ ตอนนี้ฝนก็ แค่ปล่อยๆนะครับแค่ปล่อยๆแต่ดู หมอกบริเวณยอดเขานะครับโอ้สวยงามมากครับอากาศก็เย็นสบายนะครับ
บ่ต้องขี่ไว้เราก็เข้าไปคอยเอา
บรรยากาศสองข้างทางนั้นสุดยอดจริงๆครับ
กลัว นี่นั่นน้ำกลัวแน่บ่เนาะ คนกันเที่ยว
หมอกลงเราเห็นบ่ฝนมันสิเศร้าแล้วหมอกมันลง
เออเนาะ
เห็นบ่ ฝนเศร้าเรามาสู่จังหวัดช่วงหน้าฝนเศร้าเนี่ยมันงาม
บรรยากาศสุดยอดครับ
งามกว่าหน้าหนาว
นี่เดี๋ยวเขาถ่ายรูปบ่นี่เนาะ
นะ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ
นี่หอดแล้ว
ใกล้จะถึงแล้วนะครับวัดผาซ่อนแก้วนะครับวันนี้เราจะไปวัดผาซ่อนแก้วกันนะครับ อากาศก็ไม่ค่อยจะเป็นใจนะครับเพราะว่าพายุเข้านะครับ พายุโนอึลนะครับเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับก็ ฟ้าฝนก็ตกนะครับ แต่ก็จะไปนะครับเพราะว่ามาแล้วนะครับมาไกลมากนะครับก็จะไป
เดี๋ยวรถเดี๋ยวสิ้น ลง
นี่เหรอวะมันว่าใส่นี่เนาะ
เลี้ยวซ้าย
นี่นะครับป้ายวัดผาซ่อนแก้วนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปกันนะครับ เคยเห็นแต่ในรูปครับมันสวยงามมาก
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
แล้วเราจะไปพาแฟนช่องไปชมกันนะครับวัดผาซ่อนแก้วว่า สวยงามขนาดไหนนะครับ ช่วงนี้ทางชันมากนะครับทางชันมากนะครับ ต้องขึ้นเกียร์2เลยนะครับ ชันแล้วก็แคบนะครับ ยิ่งฝนตกอย่างนี้ด้วยนะครับต้องระมัดระวังนะครับ ต้องระมัดระวัง สูงครับ สูงมาก
อยู่เรื่องหยอดเขาได้ทีนี้
อ๋อ
ถ้าฝนไม่ตกนี่คงจะสวยมากเลยนะครับ
ร้อยล้าน
100 ล้าน
น่ากลัวเนาะ
อีก 200 เมตรชิดซ้าย
โอ้ ถึงแล้วไง
คือตอนนี้มัน ทัศนวิสัยไม่ดีนะครับก็เราก็มองเห็นแค่ระยะใกล้ๆนะครับ
อีก 600 เมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อย
ผมไม่เคยมานะครับมาครั้งแรกในชีวิตนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามัน จะเป็นยังไงนะครับก็
เขาคอ
นี่ไงเขาค้อ
อืมใช่
ซ้ายนี่วะ แต่มันไปว่าทันหอดได้ไหม
ออกไป
รถติดครับ ตอนนี้รถติดตอนนี้รถติด
อย่ารถ ทั่วนะเกินไปเลย
มีรถทัวร์อยู่ข้างหน้านะครับไม่รู้ว่า ขึ้นไม่ได้หรือยังไงนะครับ โอ้สูง
เบี่ยงขวาเล็กน้อยแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
อืม
สูงจริงๆครับ ก็
อันนี้
รถที่มาขึ้นมาที่วัดผาซ่อนแก้วนี่ก็ต้อง สมรรถนะต้องดีหน่อยนะครับเพราะว่า สูงชันมากนะครับ ครับคนขับก็ต้องฝีมือหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเขาเบรกเยอะขนาด เห็นบอก กันขึ้นเนินสิเนาะรถหนักเนาะ รถหนักเบรก อุทยานยานนี่ รถหนัก
ถึงแล้วนะครับตอนนี้ถึงแล้วครับถึงแล้ว
เขามาไปขวางทาง
ถึงแล้วนะครับถึงแล้ว
รถเมล์เขามาไปขวาง
โอ้โห โอ้โห
ถึงแล้วนะจ๊ะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
รีบบอกเลย
ถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับวัดผาซ่อนแก้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณลานจอดรถนะครับผมก็ มาครั้งนี้ครั้งแรกนะครับก็ ไม่รู้ อะไรยังไงเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยว จะให้ท่านผู้ชมชมบรรยากาศนะครับ เป็นบริเวณที่จอดรถนะครับ แต่ว่าวันนี้มันมีฝนตกนะครับฝนปล่อยๆนะครับที่จอดรถก็จะเป็นชั้นๆเรียงระดับลงไปนะครับ ก็สวยงาม สมคำล่ำลือนะครับขนาดว่า ฝนตกนะครับวันนี้ ขนาดว่าฝนตกนะครับบรรยากาศก็ ถือว่าสวยงามนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเดินทางมานะครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ก็ มาแล้วก็พอดีช่วงนี้พายุเข้านะครับ ช่วงนี้พายุเข้าก็เลย บรรยากาศก็ขมุกขมัวหน่อยนะครับ บรรยากาศขมุกขมัวหน่อยแต่ก็สวยงามครับสวยงาม สวยงามมาก
เหมือน เหนื่อยมากเลย แล้วท่านี้เพาะมีเส้นเท่านี้
สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ โอ้
ตกไปแล้วครับ แล้วก็
ลื่นได้ไหมเอ้ย
ลื่นเด้อ
ระวังลื่นนะตัวเองหนูระวังลื่นนะลูก
ระวังลื่น โอ้ยอย่าลื่นเด้อนี่
มองไม่เห็นทิวทัศน์เลยฝนตกหมอกบังหมดเลย หมอกบังเลยพ่อมองไม่เห็นเลยนะทิวทัศน์เลย
อ่ะขอถือเอานะ
เราแดดออกมองไม่เห็นเลย
วิวสวยมากครับท่านผู้ชมครับโอ้โหยอมรับว่าสวย นะครับสวยงามจริง เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมดู วิวด้านล่างด้วยนะครับนี่ ฝนตกครับวันนี้ฝนตกนะครับก็ ผมก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับเพิ่งมาเป็นครั้งแรกก็ไม่รู้ ประวัติความเป็นมาอะไรเท่าไหร่นะครับสำหรับวัดผาซ่อนแก้วแห่งนี้นะครับก็เอาเป็นว่าเอาบรรยากาศในช่วง ที่ฝนปล่อยๆมาให้ แผ่นช่องได้รับชมกันนะครับนี่ถ้าเรามองจากบริเวณหน้า พระพุทธรูปนะครับก็จะ ที่จริงมันน่าจะสวยมากเลยนะครับแต่ว่ามันฝนตกทีนี้เวลาเรามองไปมันก็จะมืดนะครับ มองไปทางไหนก็มีแต่ แม้แต่หน้าจอโทรศัพท์ผมก็มองไม่เห็นนะครับ โอ้มืดตึ๊บ
อืม หมอก
เนี่ยนะครับผมมองไม่เห็นหน้าจอโทรศัพท์ตัวเองด้วยนะครับเดี๋ยว ถ้าฝนไม่ตกนี่คงจะสวยงามมากครับท่านผู้ชมครับแต่นี่มัน ฝนตกนะครับก็มองไปทางไหนก็มันมืดมีแต่หมอกเต็มไปหมดเลยนะครับ มีแต่หมอกเต็มไปหมดเลยนะครับก็ บรรยากาศดีครับสวยนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาในช่วงที่พายุเข้านะครับพายุเข้าก็เลย ภาพก็ไม่ค่อยชัดนะครับ ไม่ค่อยชัดนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มจะลงเม็ดหนาขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับก็ มันก็คงจะ ความชัดเจนก็คงจะได้เท่านี้นะครับเพราะว่าหมอกเยอะมากนะครับหมอกเยอะมาก ก็ ถ่ายภาพอยากจะให้ชัด ก็คงจะได้เท่านี้นะครับ ต้องขออภัยแฟนช่องนะครับพอดี วันนี้มาในช่วงที่ พายุโนอึลเข้าประเทศไทยเราพอดีนะครับ แต่ก็บรรยากาศก็ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คงจะเก็บ บรรยากาศที่วัดผาซ่อนแก้วมาให้แฟนช่องได้รับชมกัน แค่นี้นะครับเพราะว่าฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณแฟนช่องทุกท่านที่ติดตามนะครับรับชมแล้วก็อย่าลืม กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชัย Channel นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ